สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MedCMU เล่าสู่กันฟัง อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ในเดือนที่ผ่านมามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในคณะแพทย์มากมายครับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้มีโอกาสรับมอบเงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับ ภายใต้โครงการฟื้นฟูชุมชน บรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืน จากศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์สุรเกียรติเสถียรไทยครับ ซึ่งท่านปฏิบัติหน้าที่แทนประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยครับ โดยได้มอบสิ่งของยังชีพที่จำเป็น และเงินช่วยเหลือเยียวยาแก่โรงพยาบาลนะครับ ทั้งโรงเรียนด้วยแล้วก็วัดต่างๆจำนวนทั้งหมดถึง ยี่สิบเจ็ด แห่ง เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาทครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกศิวะพระมรทัต กรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยนะครับ เป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งในครั้งนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับ ให้บุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุรินทร์พรลิขิตเสถียรครับ ซึ่งท่านเป็นรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ และดำรงตำแหน่งเป็นประธานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติ เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ครั้งนี้ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณเป็นรางวัลสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติ เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่จังหวัดยอดเยี่ยมครับ ทางด้านเรื่องของการศึกษามีกิจกรรมเยอะมากครับ เพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงเดือนแห่งการเปลี่ยนชั้นปี และรับนักศึกษาใหม่ครับ เรามีกิจกรรมสำคัญมากนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่ก็คือกิจกรรมรับน้องรถไฟครับ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ นักศึกษาแพทย์ที่เดินทางจากกรุงเทพมหานคร ก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มีพิธีต้อนรับอย่างใหญ่โตและก็เป็นที่อบอุ่นอย่างยิ่งครับ โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ นอกจากนี้ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ เราก็ได้มีโครงการในการจัดเรื่องของการต้อนรับนะครับ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หนึ่ง จำนวนทั้งหมดถึง สองร้อยสี่สิบเก้า ท่านนะครับ ที่เดินทางเข้ามาร่วมชั้นเรียนกับเรา ก็เลยได้มีการต้อนรับนะครับ เพื่อให้เด็กรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวจนเกินไปในการมา ชี้แจงเรื่องหลักสูตรต่างๆ ให้นักศึกษาได้ฟังนะครับ และหลังจากนั้น หนึ่ง วันคือวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เราก็ได้มีโอกาสนะครับ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับ ของคณะแพทยศาสตร์เราเองเนี่ยได้พบปะกับผู้ปกครองของชั้นปีที่หนึ่งครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีโครงการที่แนะนำกิจกรรม และก็สานสัมพันธ์ของนักศึกษาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่านักศึกษาแพทย์เวลาเรียนเขาก็จะมีความเครียดระดับหนึ่งครับ ดังนั้นการมีชมรมก็จะช่วยให้นักศึกษาได้รู้สึกว่ามีกิจกรรมนอกหลักสูตรได้เรียนรู้เพิ่มเติมผ่อนคลายความตึงเครียดจากการเรียนรู้ครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เราเรียกว่า Get Set Go Camp สองพันยี่สิบห้า ครับ ส่วนชั้นปีที่สองก็เป็นการเลื่อนชั้นปีนะครับ เราก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ นะครับได้มีพิธีการกล่าวต้อนรับทำไมถึงมีการกล่าวต้อนรับนักศึกษาชั้นปีที่สองก็คือว่าปีที่สองของเราเนี่ยเป็นการข้ามฟากจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเข้ามาเรียนที่คณะแพทย์นอกจากพูดคุยแล้วยังมีพิธีการในการมอบหัวเข็มขัดด้วยนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเข้ามาสู่อ้อมอกของคณะแพทย์อย่างสมบูรณ์สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญของนักศึกษาปีสองก็คือมีโอกาสได้ศึกษากับอาจารย์ใหญ่ครับทางภาควิชากายวิภาคศาสตร์พร้อมด้วยคณาจารย์ภาควิชานะครับก็ได้ทำพิธีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับและขอขอขมาอาจารย์ใหญ่ก่อนที่นักศึกษาชั้นปีที่สองจะได้เข้าศึกษาร่างของอาจารย์นะครับซึ่งงานนี้ก็จัดที่โถงชั้นหนึ่งอาคารเรียนและปฏิบัติการห้าสิบปีแล้วก็ห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ผ่านมาครับ ซึ่งทำให้นักศึกษาได้มีโอกาสสักการะและแสดงความเคารพอย่างเต็มที่กับอาจารย์ใหญ่ผู้อุทิศร่างกายให้เรานะครับในวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาได้มีการต้อนรับแล้วก็แนะนำคณะแพทยศาสตร์นะครับให้กับผู้ปกครองที่ดูแลนักศึกษาที่เป็นผู้ปกครองนักศึกษาชั้นปีที่ สองถึงหก ครับ เนื่องจากว่าการจะผ่อนคลายแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่คลายความกังวลในการฝากลูกฝากหลานไว้กับคณะแพทย์เราเนี่ยได้มีโอกาสพบปะพูดคุยคุณพ่อคุณแม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับงานนี้เป็นไปได้ยากนะครับที่จะให้ทุกท่านมาพบกันที่นี่เราก็เลยจัดทางออนไลน์ครับแล้วก็ได้มีการพบปะพูดคุยและชี้แจงกิจกรรมต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้สึกว่าผ่อนคลายกับการมาฝากลูกฝากหลานไว้กับเรานะครับนอกจากในชั้นปรีในชั้นของปริญญาตรีที่เราเล่าให้ฟังคือนักศึกษาแพทย์แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการต้อนรับนักศึกษาใหม่ระดับบัณฑิตศึกษาด้วยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนในนักศึกษากลุ่มนี้เขาเรียกว่านักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกซึ่งมาศึกษาต่อที่เราในชั้นในภาควิชาต่างๆมีจำนวนมากเลยครับหลายร้อยท่านทีเดียวนะครับซึ่งปีนี้เราก็ได้มีการปฐมนิเทศไปแล้วก็แนะนำเรื่องของทุนการศึกษาทุนวิจัยและอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การเรียนปริญญาโทปริญญาเอกนั้นมีความราบรื่นและสำเร็จลุล่วงครับ เรายังมีเรื่องการศึกษาหนึ่งที่เราเรียกว่าแพทย์ประจำบ้านครับคำว่าแพทย์ประจำบ้านก็หมายความว่าเวลาเราจบเป็นนักศึกษานักศึกษาแพทย์หกปีแล้วเนี่ยอยากจะเป็นหมอเฉพาะทางเราจะต้องมาเรียนต่อซึ่งเราเรียกว่าแพทย์ประจำบ้านกิจกรรมเหล่านี้ก็ได้ท่านรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ของเราที่ดูแลการฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านช่วยในการประสานงานแล้วก็ปฐมนิเทศสิ่งเหล่านี้ให้คุณหมอได้รู้จักครับส่วนเรื่องการศึกษาของพยาบาลนะครับพยาบาลที่เรียนจบแล้วแล้วทำงานในโรงพยาบาลอยู่แล้วเนี่ยหลายท่านก็ต้องศึกษาต่อนะครับคณะแพทยศาสตร์ของเราก็มีการฝึกอบรมพยาบาลที่ลงลึกเฉพาะทางเพิ่มเติมหมอก็มีพยาบาลก็มีนะครับซึ่งในเดือนที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยเราได้มีการมอบใบประกาศนียบัตรนะครับให้กับพยาบาลที่มาฝึกอบรมหลักสูตรที่เรียกว่าสาขาการพยาบาลเวชบำบัดวิกฤตทารกแรกเกิดนะครับซึ่งเป็นสาขาที่ มีความซับซ้อนและก็มีความละเอียดอ่อนมากครับเราได้จัดอบรมครั้งนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่สี่แล้วนะครับซึ่งพยาบาลเหล่านี้เวลามาเรียนเนี่ยต้องใช้เวลาอยู่กับเราถึงสี่เดือนนอกจากนี้ในวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับเราก็จะมีพิธีมอบใบประกาศนียบัตรอีกหลักสูตรหนึ่งให้พยาบาลเช่นกันครับก็เรียกว่าเป็นการสำเร็จการศึกษาหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาพยาบาลเวชปฏิบัติการบำบัดทดแทนไตในฝั่งบริการของโรงพยาบาลนะครับปีนี้เรารับพยาบาลใหม่เยอะมากครับคณะแพทยศาสตร์เราโดยโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นำมาปฐมนิเทศครับก่อนจะลงไปปฏิบัติหน้าที่ตามหอผู้ป่วยตามแผนกตรวจผู้ป่วยนอกหรือ อี อาร์ ก็ดี สถานการณ์ความเสี่ยงต่างๆในโรงพยาบาลก็มีนะครับอัคคีภัยเป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็มีความกังวลเมื่อมีเหตุอัคคีภัยก็ต้องให้ความรู้เรื่องของการป้องกันและเผชิญเหตุเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยขึ้นนะครับก็ได้มีการอบรมเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและก็ระงับเหตุอัคคีภัยขั้นต้นนะครับซึ่งครั้งนี้ก็มีทั้งวิธีปฏิบัติตนมีความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องดับเพลิงแล้วก็บรรยายเรื่องทฤษฎีการเกิดไฟไหม้การแบ่งประเภทไฟต่างๆรวมถึงจิตวิทยานะครับในการจัดการเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้หรืออัคคีภัยเกิดขึ้น เมื่อ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มิถุนายนเนี่ยเราได้มีกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญมากๆครับในการฝึกซ้อมการรับแผนโรคอุบัติใหม่หรือโรคระบาดนะครับครั้งนี้เนี่ยเราจำลองสถานการณ์โรคระบาดนะครับที่เราเรียกว่า เมอร์ส นะครับทุกคนคงทราบครับว่า เมอร์ส นี่ก็คือเรื่องของ การติดเชื้อทางเดินหายใจที่รุนแรงชนิดหนึ่งที่เกิดในตะวันออกกลางแล้วก็จะมีการระบาดมาที่ประเทศไทยบ้างเป็นบางช่วงเวลานะครับดังนั้นคล้ายๆกับโควิดที่พวกเรารู้จักดีนะครับซึ่งการซ้อมบ่อยๆในการเผชิญเหตุเมื่อมีผู้ป่วยเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยมีความสำคัญ ผมพูดเสมอว่าปีนี้เป็นปีที่เราครบหกสิบห้าปีของคณะแพทยศาสตร์คำว่าหกสิบห้าปีของคณะแพทย์หมายถึงว่าเราตั้งคณะแพทย์มาหกสิบห้าปีแต่โรงพยาบาลเปิดมานานกว่านั้นครับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ยเรามีตึกแรกนะครับอายุแปดสิบสี่ปีตึกนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการเ เฉลิมฉลองอายุครบแปดสิบสี่ปีของอาคารนะครับซึ่งเรียกว่าอาคารโรงพยาบาลนครเชียงใหม่สู่อาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยเราได้เฉลิมฉลองให้กับอาคารนี้ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอาคารไม้สองชั้นอายุแปดสิบสี่ปีและยังคงลักษณะของอาคารไว้แบบคงเดิมมากที่สุดแล้วก็ยังตกแต่งด้วยไม้เฉกเช่นแปดสิบสี่ปีที่ผ่านมากิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ในเดือนที่ผ่านมามีมากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมการออกหน่วยวันที่สามสิบพฤษภาคมถึงหนึ่งมิถุนายนนะครับเราได้มีทีมงานของอาจารย์จากภาควิชาจักษุวิทยาโดยท่านอาจารย์ดิเรกนะครับก็ได้ร่วมกับหัวหน้าทีมจักษุแพทย์หน่วยแพทย์อาสามูลนิธิจักษุเชียงใหม่ออกตรวจนะครับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องต้อกระจกนะครับประจำปีสองพันหกสิบแปดร่วมออกตรวจผู้ป่วยนะครับที่อำเภอปัวแล้วก็อำเภอใกล้เคียงของจังหวัดน่านตรวจผู้ป่วยแล้วก็ผ่าตัดต้อกระจกให้ผู้ป่วยทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายเลยนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็ตัดต้อเนื้อจำนวนสามรายนะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับทีมโสตศอนาสิกของคณะแพทยศาสตร์โดยท่านอาจารย์สายสวัสดิ์ชัยเศรษฐ์นะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาโสตศอนาสิกของเรา พร้อมด้วยท่านอาจารย์วีรวัฒน์มุตรักษ์นะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าศูนย์แพทย์แผนไทยแพทย์ผสมผสานของคณะแพทยศาสตร์ของเราเนี่ยก็ได้เดินทางไปพร้อมกับแพทย์จีนจิตอาสาและก็ทีมจิตอาสาต่างๆของมูลนิธิด้วยนะครับให้บริการนะครับที่โรงเรียนบ้านวาวีแล้วก็โรงเรียนบ้านดอยช้างนะครับดูแลรักษาผู้ป่วยไปทั้งหมดถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด รายที่มีปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินต่างๆนะครับ วันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์และก็มูลนิธิโครงการหลวงครับออกหน่วยเคลื่อนที่ดูแลสุขภาพทั่วไปให้กับชาวบ้านจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนเลยนะครับเพื่อดูแลเรื่องเกี่ยวกับทั้งตรวจทั้งเรื่องทำฟันตัดผมแจกแว่นตาตัดติ่งเนื้อต่างๆแล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับที่โรงเรียนบ้านแม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท้ายที่สุดเรื่องออกหน่วยคือวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกนะครับได้ร่วมกับหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์แล้วก็โรงพยาบาลสูงเม่นออกหน่วยเคลื่อนที่บริการตรวจสุขภาพรักษาโรคทั่วไปแล้วก็ภาวะความเครียดต่างๆให้กับสามเณรนะครับรวมถึงให้บริการทางด้านทันตกรรมด้วยมีผู้ที่เข้ามาร่วมให้การดูแลรักษาทั้งสิ้นจำนวนถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คน นะครับโดยที่จัดที่โรงเรียนร้องแหย่งวิทยาคมนะครับจังหวัดแพร่นะครับวันนี้ต้องขออนุโมทนาในสาธารณกุศลที่ได้ทำของทั้งสี่รายการนี้ครับ ส่วนเรื่องของการแบ่งปันเรื่องประสบการณ์ด้านคุณภาพทางคณะแพทยศาสตร์ก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมสำคัญสำคัญอยู่ สองสาม เรื่องครับ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์นะครับก็นำโดยผมคณบดีและก็รองคณบดีอีกทั้งหมด สี่ ท่าน ได้มีโอกาสไปที่โรงแรมยูนิมมานที่ห้องนิมมานคอนเวนชั่นครับได้ไป แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกิจกรรม System for Sustainable Performance Excellence ครับในหัวข้อที่เกี่ยวกับภาพรวมการมุ่งเน้นของลูกค้าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการแชร์ประสบการณ์นะครับของการได้รับรางวัลคุณภาพแห่งชาตินะครับที่อยู่ในกลุ่มที่มีความโดดเด่นด้านการดูแลลูกค้าในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนเราได้มีโอกาสเดินทางไปที่คณะแพทยศาสตร์สงขลานครินทร์ครับซึ่งมีการประชุมที่เราเรียกว่าการประชุมร่วมของสามสถาบัน ได้มีโอกาสไปพบปะเรียนรู้แลกเปลี่ยนครับซึ่งมีเรื่องเกิดคุณประโยชน์มากมายสำหรับโรงเรียนแพทย์ที่มีบริบทคล้ายกันทำงานในพื้นที่ห่างไกลจากกรุงเทพเช่นเดียวกันและก็อยู่ในโรงพยาบาลที่ให้บริการผู้ป่วยจำนวนมากเช่นกัน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี้ทำให้การพัฒนาของสามมหาวิทยาลัยเดินหน้าไปพร้อมๆกันด้วยบริบทเดียวกันเรื่องท้ายที่สุดเป็นเรื่องของการต้อนรับแล้วก็พบปะผู้คนจากสถาบันต่างๆนะครับรวมถึงการเดินทางไปต่างประเทศ นะครับเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนเราได้มีโอกาสต้อนรับนะครับทีมศึกษาดูงานจากฝ่ายทรัพยากรบุคคลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เดินทางมาศึกษาดูงานเรื่องการพัฒนาด้านทรัพยากรมนุษย์ส่วนที่สองมีการต้อนรับนะครับผู้ที่เดินทางมาจากโทโฮกุ University ประเทศญี่ปุ่นท่านคงจำได้นะครับปลายมีนามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับครั้งนี้ที่โทโฮกุ University เขามีผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหว ร่วมกับอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เดินทางมาเยี่ยมคณะแพทย์เราครับเพื่อแชร์ประสบการณ์เรื่องวิธีการในการ ตรวจวัดและประเมินอาคารต่างๆเวลาเกิดแผ่นดินไหวครับซึ่งเรื่องนี้ได้ประโยชน์มากครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวอย่างเชียงใหม่ของเรา นอกจากนี้ในวันที่สี่มิถุนายนนะครับเราได้มีการต้อนรับคณาจารย์ professor หรือศาสตราจารย์ต่างๆจาก Seoul National University Hospital ครับซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยในเกาหลีใต้ที่มีอันดับและคุณภาพสูงที่สุดในเกาหลีนะครับเรามีโครงการวิจัยร่วมกันหลายโครงการครับซึ่งครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยทิศทางไปข้างหน้าและความร่วมมือด้านการศึกษาวิจัยร่วมกันนะครับ เมื่อวันที่หกมิถุนายนนะครับที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมเฉลิมฉลองร้อยปีนะครับของหานโจว Medical College ซึ่งถือเป็นวิทยาลัยการแพทย์ที่มีอายุยาวนานมากครับของประเทศจีน ซึ่งครั้งนี้การเดินทางไปเนี่ยได้มีโอกาสไปพบปะพูดคุยเรื่องความร่วมมือในการจัดการฝึกอบรมนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกเพื่อพัฒนาให้ความรู้ของทั้งสองฝั่งคือฝั่งจีนและฝั่งไทยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันและผลิต นักศึกษาหลังปริญญาร่วมกัน วันที่ สิบสี่ สิบห้า มิถุนายนผมก็เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับเพื่อไปร่วมเฉลิมฉลองมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยปีของมหาวิทยาลัยโตโฮนะครับซึ่งโตโฮ University เนี่ย ได้มีการผลิตทั้งนักศึกษาแพทย์และมีงานวิจัยต่างๆอยู่มากมายหลายรายการแล้วเรามีความร่วมมือกันอยู่หลายรายการครับ รวมไปถึงปรึกษาพูดคุยเรื่องความร่วมมือในอนาคตและการจัดประชุมวิชาการร่วมสี่สถาบัน และเชียงใหม่เราจะเป็นเจ้าภาพในเดือนกันยายนนี้ท้ายที่สุดนะครับเราได้มีโอกาสต้อนรับนะครับคณาจารย์จาก London School of Hygiene and Tropical Medicine จากสหราชอาณาจักรนะครับและทีม Professor จาก Queen Mary University of London สหราชอาณาจักรเช่นกันในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนคณะแพทยศาสตร์ครับผมและทีมงานทั้งรองคณบดีที่ดูแลเรื่องงานวิจัยต่างๆก็ได้มีโอกาสพบปะนะครับแล้วก็พูดคุยเรื่องความร่วมมือที่เราจะเรียนรู้และพัฒนาหลักสูตรที่เรียกว่า Planetary and Sustainable Health นะครับแล้วก็ปรึกษาหาความร่วมมือในอนาคตที่เกี่ยวข้องกับความมีสุขภาวะที่ยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของคณะแพทยศาสตร์ ทั้งหมดยาวนิดนึงนะครับเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงหัวเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปกับ MedCMU เล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ